ไม่รู้จักเลยเหรอ
ทำนี้ทำ
ไม่รู้จักเลยเหรอ
รู้จักไหม
รู้จักไหมหน่อยเมื่อดูหน้าหน่อยเมื่อดูหน้าก่อนเพิ่งนอนนี่เนี่ยนะเมื่อดูหน้าก่อนนะ
ใครอ่ะจะร้องไห้ยังเหรอลูก ตามมือได้ อ่ะไม่เอาไม่เอาจะร้องไห้แล้ว ไม่ได้ไม่ได้เขาจำไม่ได้ต้องไปเอา
ก็คุยกับป๊าป๊า
โอ้ไปคุยกับป๊าป๊าก่อนบอกไปคุยกับป๊าป๊าก่อนไปไปไป
กับป๊าป๊า
ไปไปไปคุยกับป๊าป๊าก่อนเนาะอ่ะไปคุยกับป๊าป๊าก่อนอ่ะอ่ะคุยกับป๊าป๊าก่อนนะคะ ไหน
บอกป๊าป๊าว่าอะไร
บอกป๊าป๊าว่าอะไรดีบอกป๊าป๊า
บอกป๊าป๊าว่าอะไร
บอกว่าอะไรคะ บอกว่าไง
เวลาไปหาพระบอกป๊าป๊าว่าอะไร
ป๊าป๊าหายบอกคือพูดดิ ขอป๊าป๊าหายไวๆนะคะ พูดยังไง น้องพูดยังไงคะ เอาดูพี่ๆที่พี่ๆทำอะไรกันน่ะ ดูสิพี่ๆทำอะไรกัน เดี๋ยวไปหาป๊าป๊าก่อนนะคะบอกพี่ๆสิ บอกพี่ๆสิ ไปหาป๊าป๊าก่อนนะคะ
แกไปซื้อลูกอมให้กินเลย
นั่นพี่ถือลูกอมมากินจำที่ มาดิอ่าไหว้ไหว้ช้าๆเหมือนที่เมื่อทำอ่ะ ช้า ป๊าเมิดมาแล้วนะคะ พูดดังๆค่ะป้าป๊าป๊า ไหว้ดีๆสิไหว้สวยๆไหว้สวยๆสิคะ ทำไงอ่ะไหว้สวยๆสิ เร็ว ให้แล้วให้ป๊าป๊าแล้วเอาให้แล้ว นั่งลงกราบนั่งลงกราบป๊าป๊ากราบไงกราบไงนั่งลงเอาหัวเข่าวางตรงนี้เอาหัวเข่าวางเอากราบ นี่กราบตรงนี้สิลูก นี่กราบตรงนี้อ่ะกราบตรงนี้กราบตรงนี้นี่นี่นี่นิ่มๆกราบลงกราบหนึ่งเร็วกราบดีๆ เอาป๊าป๊ามองดูอยู่ กราบค่ะกราบลงกราบหนึ่ง เห็นไหมป๊าป๊าเห็นนะกราบลง โอเค เก่งมากค่ะ ป๊าน้องมาแล้วนะ เมิดมาแล้วนะคะบอกสิ ไปมาป๊าป๊ารับรู้แล้ว ป๊ารู้แล้วมาลุกขึ้นมาเออป๊าป๊ารู้แล้วไป เนี่ย ป๊ารู้แล้ว ว้าย ว้าย
นิ่ง
ใช่ไหมพี่หนูแล้ว
นิ่งเพื่อสยบ
ความไหว
นิ่ง
ไม่ต้องทำ เออแล้วก็เอาเอารูปจุดในนั้นลูกเอาที่ลงแถวเออ เออนั่นแหละลองทำไปอีก ก็บอกป๊าป๊าว่ามาร์คมาแล้วนะครับ อืมบอกป๊าป๊าว่ามาร์คมาแล้วอ่า เอาเสียงทูบเสียงทูบระวังระวังมันโดน ดูดีๆ เออ แล้วก็ก็กราบลงกราบลงแต่ไม่ต้องแบมือนะลูก กราบลงเออ โอเค
เปิดรับ ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปหลายปีแล้วนี่เรื่องราวก่อน
ชอบไปเป็นสี่ห้าวันย้าย
ด้วยพี่พี่พี่หันหน้าหน่อยเธอคนเก่งของใจนะ
ทางนี้หน่อยทำงี้ทำงี้ทำงี้ love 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 love
love ป๊าป๊าไหมลูก love
ว้าย ปั่นไม่ขึ้นเลยเว้ย
love ป๊าป๊า
ปั่นหน่อยปั่นหน่อยเร็ว
ป๊าป๊าที่ใช่ป๊าป๊า
love you love you
ใช่ป๊าป๊าหรอไหม
หล่อไหม
ป๊าป๊า
ใช่ไหมใช่ป๊าป๊าไหม
น้องถือคนเดียวได้ไหม
ต้องหาที่ นั่ง stand
เออพี่ช่อให้น้องแม่มาถือได้ไหมพี่ช่อขาให้น้องแม่มาถือได้ไหม พี่ช่อขาให้น้องแม่มาถือพวกน้องมือได้ไหม
ไหนไหน
เรียกเอ๋มาดีกว่า
รูป reflect มาก
โอ้ สุดยอด
อืม
น้องเอ๋บาง
อืม
อ่าอ่าโอเค ได้อยู่
แม่ก็มีนะคะ
ว่าจากจากแฟนคลับท่านหนึ่งที่
คุณแบกอก
ชื่อชื่อครูเบิร์ต อืม